ผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของการนอนนะ หลับยาก หลับไม่ลึก ตื่นตอนกลางคืนกิ๊กอยากจะแนะนำตัวนี้มากๆ เพราะว่ากิ๊กกินแล้วกิ๊กได้ผลก็คือชาไหนไนนะคะ ชาไหนไนนะคะ มีส่วนผสมของเห็ดหลินจือนะคะ แล้วก็มีสมุนไพรจีนอีก สิบสอง ชนิดที่รวมอยู่ในนี้นะคะ นอกจากที่จะทำให้เรานอนดีแล้วเนี่ยนะคะ สมุนไพรจีนเหล่านี้ก็ยังช่วยบำรุงร่างกายของเราวิธีการทานง่ายมากๆนะคะ ในหนึ่งกล่องมีสิบซอง แล้วก็ที่สำคัญราคาดีค่ะคุณผู้ชมคะ ไม่ได้แพงเลยนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนบอกเลยว่าถ้าลองมาหลายสูตรแล้วอย่าลืมต้องลองชาไหนไนนะคะคือชาไหนไนเนี่ยสามารถที่จะผสมนะคะกับน้ำร้อนนะคะ หรือว่าเป็นน้ำเย็นหรือว่าน้ำอุณหภูมิห้องก็ได้ สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนอน ใส่ลงไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ประมาณอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เทลงไป แล้วก็แค่คนให้เข้ากันเท่านั้นเองค่ะ เสร็จปุ๊บนะคะ แล้วก็ดื่ม รสชาติอร่อยด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ รสชาติเหมือนอะไร เหมือนจับเลี้ยง ผลลัพธ์นะคะ ในการดื่มชาไหนๆของตัวกิ๊กเองนะคะ หลับได้ง่ายมาก รู้สึกว่าตัวเองหลับลึกนะคะ สำหรับตัวกิ๊กเองนะคะ ดื่มชาไหนๆแล้วต่อให้นอนแค่ ห้าถึงหก ชั่วโมง ก็ยังรู้สึกว่าตื่นมาเฟรชเหมือนเดิม และคุณผู้ชมท่านใดมีปัญหาเรื่องของการนอน อย่าลืมชาไหนๆนะคะ เราจะได้ฝันดีเหมือนเหมือนกันค่ะ